สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาวินชี่นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการนอกห้องเกม รายการที่จะมารีวิวสิ่งที่ชอบครับ ไม่ว่าจะเป็นของกิน สกินแคร์ การออกกำลังกาย สถานที่ท่องเที่ยว อะไรก็แล้วแต่ครับที่ใช้และทำและชอบ วันนี้เป็นคิวของ ROG Phone 8 ครับ รุ่นธรรมดา Beyond Gaming ซึ่งก็แน่นอนครับแบรนด์นี้ครับ เป็นมือถือสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ หลังจากที่ลองใช้ประมาณ 15 วันครับ ก็ประมาณครึ่งเดือนได้ ชอบมาก เล่นแบบทุกที่ ทุกท่า ทุกเวลา ทำให้คุณเล่นเกมได้ทุกที่เลยครับ โดยผมใช้เล่นเกมที่ผมรักครับ Honkai Star Rail และ Zenless Zone Zero ครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันครับว่า 2 เกมนี้เหมือนเกมมือถือปลอมมาคุณผู้ชม เล่นทีมือถือเหมือนจะระเบิด แต่พอผมเล่นใน ROG Phone 8 ครับ ลื่นมาก ภาพก็สวย ประทับใจสุดๆ อาจจะเพราะสเปคของเขาครับ และหลายอย่างของทางแบรนด์ครับ ที่ออกแบบมาเพื่อ support การเล่นเกมโดยเฉพาะ มาดูที่สเปคกันครับ ชิปเป็น Snapdragon 8 Gen 3 ครับ ประมวลผลระดับเรือธง Qualcomm ที่ถูกรีดประสิทธิภาพครับ ขั้นสูงสุดด้วยซอฟต์แวร์เอกสิทธิ์ครับ เฉพาะของ ROG Phone เท่านั้น และรอมความเร็วสูงแบบ UFS 4.0 โดยชิปอันนี้ครับ สามารถทำคะแนนทดสอบครับ ได้สูงกว่า Snapdragon 8 Gen 2 ครับ ใน ROG Phone 7 Ultimate มากถึง 30% หน้าจอครับมีความใหญ่เต็มตาครับ ถึง 6.78 นิ้ว Refresh Rate สูงสุดได้ถึง 165 เฮิรตซ์หน้าจอครับมีความสีสดครับ เพื่อความลื่นไหลสูงสุด พร้อมรองรับ LTPO ครับ มีการจัดการพลังงานที่ดีขึ้น และให้ความสว่างสูงสุดถึง 2,500 นิต ใช้งานได้ทุกสภาวะแสงครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่าง
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
หรือที่มืดครับ
ในนี้มืดจังเลยฮะ
และจอตรงนี้ครับ ถูกครอบทับด้วย Gorilla Glass ครับ Victus 2 ทนทานมาก
หูทนทานจริงๆด้วย
ๆ มีลำโพงคู่สเตอริโอคุณภาพสูงครับ ใช้เสียงระดับ High Res Audio โดยได้รับการปรับจูนเสียงโดย Dirac ครับ และรองรับ Dirac Virtual สำหรับการเชื่อมต่อหูฟัง โดยรองรับการเชื่อมต่อผ่าน 3.5 mm ครับ USB Type C ครับ แล้วก็ Bluetooth ให้เสียงที่มีมิติโอบล้อมครับ เหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เวอร์มาก และยังได้พลังของ AI ครับ เข้ามาช่วยในการตัดเสียงรบกวนครับ ในรูปแบบของ Bidirectional ครับ ซึ่งทำให้เสียงมีความคมชัดนั่นเอง มาในส่วนของดีไซน์และคุณสมบัติอื่นครับ ROG Phone 8 รุ่นธรรมดาครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องสีเทา Storm Grey ครับ และสีดำ Phantom Black ครับ จะมีผิวสัมผัสด้านหลังครับ แบบเงา เพิ่มความโดดเด่นด้วยโลโก้ดวงตาของ ROG Fearless Eye ครับ มีไฟออร่า RGB แบบใหม่ที่สวยงามขึ้น ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดครับ พกพาสะดวก 2 คุณสมบัติการกันฝุ่นสิ่งสกปรกครับ และทราย สามารถแช่อยู่ในน้ำลึกถึง 1.5 เมตร ลงไปทำอะไรต้องลึกขนาดนั้น แต่บอกไว้เฉยๆแกว่าเผื่อจะหล่นลงไป แต่ต้องเป็นในอุณหภูมิและความดันปกตินะครับ โดยแช่ได้ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ตามมาตรฐานของ IP68 ครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วแบบ ROG Hypercharge 65 วัตต์ครับ สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100 ได้ในระยะเวลาเพียง 39 นาที และยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายครับ ตามมาตรฐาน QI ครับ 1.3 ที่ใช้กำลังไฟสูงสุด 15 วัตต์ ในส่วนของกล้องนั้นสวยเลยทีเดียวครับ ผสานพลังของ AI และอัลกอริทึมในการประมวลภาพใหม่ ถ่ายภาพนิ่ง ภาพสวยคมชัดขึ้น เพราะมีระบบกันสั่น 6 แกน Hybrid Gimbal ครับ Stabilizer 3.0 แต่รุ่นนี้ไม่รับรอง Optical Zoom 3 เท่าและ Zoom 30 เท่านะครับ และสุดท้ายครับ สามารถระบายความร้อนครับ เพื่อความเสถียรในการใช้งานสูงสุดครับผม เราอาจจะมีปัญหาในการเล่นเกมแล้วเครื่องร้อนใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่มีเลยครับ โดยได้รับการติดตั้ง Rapid Cooling ครับ Conductor เพิ่มเข้าไปในชั้นในสุดของระบบครับ เพื่อให้สามารถดึงความร้อนครับ ออกจากตัวชิปประมวลผลได้ดีขึ้นถึง 20%และจะถูกส่งต่อครับไปที่ boron nitride ครับ Vapor Chamber ครับ และแผ่นแกไฟ เพื่อส่งผ่านความร้อนออกมาด้านนอกให้เร็วที่สุด เพื่อรักษาความเสถียรนั่นเอง นอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับ Aero Active Cooler X ครับ พัดลมระบายความร้อนแบบติดตั้งด้านหลังของตัวเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนครับ ดีขึ้นถึง 30%ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เขามีโปรพิเศษครับ โปรโมชั่น ROG Phone 8 ครับ ตั้งแต่วันนี้ครับถึง 5 มกราคม 2568 โดย ROG Phone 8 ครับ รุ่นธรรมดา ทั้งสีเทาและสีดำราคาพิเศษครับ จากปกติ 29,990 ครับ ลดเหลือ 26,990 เท่านั้นเอง ต้องยอมรับว่าการเล่นเกมในปัจจุบันครับ เราเล่นเกมมือถือมากขึ้น การมีมือถือ support เล่นเกมครับ ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์เลยทีเดียว ถ้าใครสนใจรีบหน่อยนะครับ